ดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับเก็ตแล้วสิ เบิ่งนะครับ ลิง พาเบิ่งลิงครับพี่น้อง ลิงอยู่พนาครับ จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอพนา เป็นซิกเนเจอร์ของอำเภอนี่ครับ อำเภอพนา นี่ครับลิง นี่ครับลิง ข้างเข้าไปข้างในนี่มันเป็นศาลปู่ตา ศาลเจ้าปู่ ศาลอิหยังประจำความเชื่อของทางภาคอีสานนะครับ พี่น้อง เบิ่งครับพี่ มันกำลังข้ามทาง เปิดกระจกบ่ได้นะครับพี่น้อง มันเบิ่งเนี่ย มันเก็บนั่นเก็บนี่กินเบิดเลย เปิดบ่ได้ เดี๋ยวมันสิหมุนเข้ามาในรถมาหากิน เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไล่ไปเรื่อยๆ ขับแฮงบ่ได้เด้อพี่น้อง มาแถวนี้ต้องชะลอ เพราะว่าเดี๋ยวไปเหยียบลิง นี่ ทั้งข้างก็สิมีร้านค้าขายผลหมากรากไม้เอาไว้ให้มัน มีบักกล้วย มีหยังแหน่ บักแตง ลงบ่ได้พี่น้อง ย้าน มันดื้อ มันดื้อ มันขยายพันธุ์เร็วครับพี่น้อง เบิ่งในเขาเจ้ามาให้อาหารมัน มาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับทางเข้า เข้าไปก็ได้อยู่ แต่ว่ามันดื้อครับ ในประเทศไทยนี่ผมว่าลิงอยู่นี่แล้วหลาย ดื้อนำ
ลิงอาบแดด
อยู่จังหวัดอื่นก็บ่ค่อยมี มื้อนี้ก็พามาเที่ยวมาหาเบิ่งลิงเบิ่งหยังนี่ครับพี่น้องเอ้ย บ่กล้าออกไปอยู่ ย้านมันดื้อ นี่นะ เฮาก็ได้แต่เบิ่ง นี่ครับ เบิ่ง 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 มันขึ้นรถเขาเจ้านะครับพี่น้อง เบิ่ง เนาะ สู้เสย โอ้ย ดีนะรถเฮามันเป็นรถเก๋ง โหดโหด ย่างมาแล้วครับ มันเป็นเจ้าถิ่นครับ นักเลงแฮงพุ้น ย่างขวางทางอยู่ บ่ย้าน โอ้ เบิ่ง เบิ่ง สายไฟ พุ้นครับพี่น้อง มันเล่นกายกรรมให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง ว้าติโท อย่างเท่เลย พี่น้อง โอ้ย เป็นกำลังแรงใจให้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอิหยังแปลกๆ ไปเรื่อยๆ โอเคครับ สวัสดีครับ ครับ มันดื้อๆ แฮง ไปแล้วพี่น้อง